ไตรอุทิศ เรามีความยินดีรับเช่าบูชาวัตถุมงคลในองค์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโยแห่งวัดสแก
เราได้วัตถุมงคลที่สำคัญสำคัญมาหลายองค์เลยนะครับยกตัวอย่าง นะครับเหรียญยันดวงเนื้อเงินเหรียญเปิดโลกเนื้อเงินนะครับ
สวัสดีครับ
มาแล้ววันนี้
โอ้ผมไม่เคยเห็นเลยอันนี้ก็น่าจะโอเค
เออ
แต่สามสามลองดูติดให้แล้วกันสามสาม
จบเดียวเมื่อกี้ไป ห้าหมื่น บาทนะครับ ก็เดี๋ยวมาไลฟ์สดแบ่งปันกันนะครับ
เรายินดีรับบูชาไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลประเภทเหรียญ อาทิเช่น เหรียญเปิดโลก เหรียญเศรษฐี เหรียญยันดวง เหรียญหล่อ รูปหล่อ และวัตถุมงคลเนื้อโลหะในทุกๆวาระ รวมถึงพระเนื้อผงพุทธคุณพระพรหม พิมพ์ใหญ่ พระพรหมทุกพิมพ์ พระชุดจานดินสอยุคต้น พระบูชาทุกพิมพ์ แหวนทุกรุ่น แบบพิมพ์ต่างๆ ในรุ่นต่างๆที่ทันวาระ ทุกรุ่น ทุกเนื้อ ทุกหลักราคา หากต้องการให้บูชา สามารถส่งภาพเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอท ที พี ดี สาม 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 เมื่อพิจารณาแล้วตรงตามเกณฑ์ในการรับบูชา ทางแอดมินจะตอบกลับ เพื่อนัดแนะพูดคุยในการรับบูชาวัตถุมงคลในองค์หลวงปู่ดู่ของท่านเข้าสู่ระบบมาตรฐานของไตรอุทิศ เพื่อดูแลกันต่อไปสำหรับการเผยแผ่แบ่งปันบูชาสามารถติดตามได้ทางช่องทางเพจหลวงปู่ดู่กลุ่มไตรอุทิศ ไลฟ์สดทุกวันศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที และสามารถติดตามการเผยแผ่การปฏิบัติธรรมได้ทางเพจวัดสแก หลวงปู่ดู่ พระนครศรีอยุธยา เพจทางการ ทุกวันอาทิตย์ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ชั้นล่างอาคารพิพิธภัณฑ์วัดสแก